มาร้าน กับข้าวของเรา แสนอร่อยจ้า วันนี้ก็มีหลายหลากหลายแกงเลยนะจ๊ะ วันนี้ก็น่ากินมากเลยจ้า แกงปลาดุก อันนี้ก็ผัดเผ็ดปลาดุกแสนอร่อย อันนี้ไตปลาใช่ไหมลูก อืม กับข้าวของเราน่าทานทั้งนั้นเลยนะคะ วันนี้แม่แสนดีพามาชมร้านอะ ร้านกับข้าวของเรา น้องเขาก็ ขายหลายอย่าง น่ากินทั้งนั้นเลย อันนี้ต้มไก่ อันนั้นไตปลา แสนอร่อย อันนี้แกงส้มหน่อไม้ดอง สามนาทีนานนะ ขอสามนาที <laughs> บอกกับพี่ตรงไปตรงมา ลืม อันนี้ก็พะแนงของเรา แสนอร่อยนะจ๊ะ อันนี้แกง ที่ย่าแดงชอบทานนะจ๊ะ แกงลูกหริ อ่าถั่วงอกหัวโต <laughs> เรียกไม่ถูกกลัวเรียกผิด ลืมดูอ่ะ ต้องเอาอันนี้ถุงหนึ่ง เอาอันนี้ให้ยายถุงหนึ่งลูก อืม พะโล้ก็น่าทานมากเลยจ้า ได้ทานแล้วนะย่าแดง ไม่ต้องเพาะเมล็ดเองแล้ว ถั่วงอกหัวโตของเรา อันนี้กระดูกหมูอ่อนผัด พริกแกงแสนอร่อย กับข้าวหลากหลายเลยนะจ๊ะ น่าอร่อยทั้งนั้นเลยจ้า ต้มจืดมะระของเราก็มีนะจ๊ะ กระดูกหมู แสนอร่อยเลยจ้า ขอบคุณนะคะที่เข้ารับชม เป็นกำลังใจของคนทำคลิปจ้า ขอสามนาที <laughs> อันนี้ก็ยำปลาทูของเรานะจ๊ะ แสนอร่อยค่ะ วันนี้น้องใจดีมากๆเลยสองคน น่ารักมากๆเลยจ้า เป็นกำลังใจพลังบวกให้ คนถ่ายคลิป คนลงคลิปนะจ๊ะ ขอบคุณมากๆเลยจ้า สวัสดีจ้า